เฮ้ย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  เกลียด เกลียดกันหัวไว้บัดนี้ มันออกมาได้มันออกมาได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอา เปิดประตูบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับ เช้าของวัน ศุกร์ครับผม ไปดาวเล่นอีกเช่นเคยครับผม ไปใส่อีกปล่อยปุ๊บกันแล่นเลยบ่นี่ ฮึบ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 ไปใส่อีก ไปทั่วเลยเด้อบ่นี่เอ้ยไปไผ่กำลังปลูก เฮ้ย ไปไผ่กำลังปลูก เฮ้ย โอ้แนวแพงบ่แพงมูเลยไปใส่อีกบัดนี้ ย่างทั่วตัวบัดนี้โอ้หลงกับพ่อหลงบัดนี้ <laughs> หลงกวนน้องแต่ว่า ว่าสิไปใส่ <laughs> ไม่บ่แม่นสิไปซอยเจ้าที่เท้า ไป พุ่นแม่กวาดขยะพุ่น โอ้ไปเจ็บความสะอาดซอยแม่ โอ้ ของแม่แป้งยังบ่ทันแล้วเด้ ว่าทิมพุ่นละ
ไปต่อไปนั่นล่ะ
เออโอ้
มาถือมาขึ้น
เดี๋ยวมาขึ้น โอ้ถึงมาได้อีหลีเออเท่ได้ละ ไปไปพุ่นเอาไปเจ็บของแม่แป้งไปพักกันไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ยังเหรอ ถังน้ำ กินน้ำก่อนคนอยากหิวน้ำเนาะเติมน้ำก่อน โอ้ยกินน้ำก่อนแม่ข่อยกำลังกินน้ำว่าสัน
ไป
โอ้ถือไม่กวดไปใส่น้องบัดนี้
พี่พี่
ไปแล้วครับปาดอีเมไม่ค่าจ้างบ่นี่ ไปอีหลีครับ <laughs> ไปตามคน โอ้ตื่นขึ้นมาอยากเฮ็ดความความสะอาดครับ ไปแล้วไปแล้วไปกับแม่แล้ว โอ้ยาวก่อนแล้ววะ ไปแล้วพุ่นเอ้ยขยันครับ
เอานี่มันจะได้สองอย่างเอา
แม่ถือสองอันเลยบัดนี้
เอาไป
ไป เอ้ย
ไม่แป้งเราไม่ได้เก็บ
เฮ้ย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 ขยันแต่ว่าพุ่น พุ่นพุ่น พุ่นโอ้ยอยากกินอย่างน้อ นี่หอดค่าจ้างมาเนาะแม่ว่าซั่น โอ้พุ่นไปหอดอีหลีแม่แป้งพุ่น
อ่ะ อะไรเก็บไปใส่รถเด้อ
มู่ความแท้บัดนี้
เอาเก็บไปใส่รถ เอา
บ่มีค่าจ้างไหนบ่
ไปใส่รถเด้อแน่ แน่แน่เอา ทำตำ เออ ใส่รถไปพูดโอ้ยเหี้ยม เออนั่นมาอีกมาอีก มาอีกไป ไป ไปมาอีก ไปมาอีกอีกไปว่างไว้เห็นไหม
ผมเจคานแม่มาใส่แต่ผมเนาะพี่เดือนเออบ่มาใส่พี่เดือนแน่
เอา ไปอันนี้เอามาเก็บใส่รถ เก็บ ยกขึ้น ยกขึ้นเออโอ้ยมาแล้วเพื่อดอกเฮียหมด พูดเอาในตักขยะเที่ยงละบาดนี้
มันบ่คือดอกเฒ่าขี้คร้านแล้ววะ
เอามาเบิ้งขวดเบิ้งถอย
ของจ้างก็บ่มีเนาะ
ถอย เอาลองขวดเบิ้ง ไปอันนี้ เอาขวด ขวดเออขวดเออสักทีเอาขวดเออขวดเออ บ่ไม่ต้องมาใส่รถขวดไม่ลูกขวดจะสิเออช่วยกันเอา
เออ เออเออเออ
ขวดเอาจับ จับมึงนี้
โอ้ยแม่แป้งกินเองก็คือบ่เจ
บอ็เออขวดเออเออขวด
บมาใส่ตะข่อยเออ เอา เอา เอาเอาไปใส่รถไปเลยขี้คร้านว่าซั่น
โอ้เก็บอุปกรณ์ใส่รถมาละแล้วมันสิแล้วบ่ เอาละ ไปกันไปไปไปเลยไปกันไปเก็บไปแม่สิเฮ็ดไป
ส่งบ่คือดอกเฒ่า
ไป
เจ้าบ่มีของให้กินเด้อก็ขี้คร้านตัวเนาะ
ไปกันไปไปไปกันการกับยามากวน หน่วยก่อกวนตัวหนึ่ง
ไปอีหลี
ไปไปไป
อย่าไปเล่นหน้าบ้านเด้อ ดาวดาว ดาวกันรั้วไว้แล้วพ่อกันรั้วไปแล้ว อย่าไป อย่าไปอย่าไป อย่าไป เออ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  เจียด เจียดกันหัวไว้บัดนี้ มันออกมาได้มันออกมาได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดาว
ร่วมตลาดต้องร่วมตลาดนะ
เปิดประตูบัดนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะออกไปยัง โอ้ย พังพอดี มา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 เอามา มามามาดาวมาอุ้ยอุ้ย สิรอดไปยังอุ้ย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เออรถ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 เห็นมันเออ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 รถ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 ถอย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  เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย ถอยถอยไป ไปเฮ้ย บ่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 ออกไปเราบ่ไปรถเขาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียเสียแท้ เฮ้ย เฮ้ย มัน เฮ้ย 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 ไปนอน นอนเฮ้ย เฮ้ย
ใส่ของทางไปล้างของ
คนกันไว้อย่าเล่นไป ทางรถทางล่า มันว่ามันอันตรายไว้เฉียดเฉียด
ของท่านนะ
โอ้
เปลี่ยนแต่ติดตะกร้อเป็นยังเรื่องลูกเจ้า เกลียดเด้อระวังขาหลังลูกเด้อ แบบเนียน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 
กวนพี่เดือนแล้วคุณคุณดาบิดดาบิดเดี๋ยวเบี้ยวไว้ครับพี่เดือนแล้ว กวนพี่เดือนแล้วคุณ กวนพี่เดือนแล้ว กวนผู้นั้นละกวนผู้นี้ บ่มีค่าจ้างบ่มีแนวให้กินบ่เฮ็ดความสะอาดซอยแม่แล้วให้หนีเสย อย่างหนึ่งครับพี่ เอ้าพี่ก็คิดบ่ซื้อได้ขาที่ห่างก็มีบัดนี้ เออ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  เออหนีแล้วพุ่น <laughs> เหยียดแล้ว หนีแล้ว อย่างอีก โอ้มีกล้วย โอ้เงินหลายเนาะ หาของกินเสย อื้อ ยังล่ะ ชมพู่โอ้ ชมพู่ ขอบคุณเก้า ดูนะครับกินเสร็จจะไปไหนอีก เมื่อกี้นะทำความสะอาดช่วยแม่ไม่มีของแลกเปลี่ยนครับไม่ยอมทำครับ ไปไหนต่อ โอ้ ข่อยประท่านเมิดครับประท่านไปกวนแม่ เอา อืม เอาหมดแล้วบ้านี้ ไปโอ้ กระทะ สิมานั่งกินจะไหน นะครับดูดีๆนะครับกินเสร็จเขาจะไปไหนต่อนะครับ เก็บกล้วยที่หกนะครับ ที่มันหล่นนะ เอาเอา ถอยถอยมา <laughs> อ่ะได้แล้วครับไปเลยแล้วไปไหนอีกครับ ไปแล้วครับ อ่ะรอติดตามคลิปโอหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว